Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า คุยหลังม่านเพลงเอก
กลับมาสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงนี้คือช่วงคุยหลังม่านเพลงเอกครับผมมาร่วมรำลึกชื่นใจครับความสนุกสนานความประทับใจจากรายการเพลงเอกครับมีบทเพลงอันทรงคุณค่าทั้งเพลงลูกกรุงสุนทราภรณ์และเพลงไทยเดิมครับวันนี้ขอต้อนรับครับน้องอาร์มกรกันและน้องปุ้ยดวงพรครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับพี่เท่งพี่
สวัสดีคร
สวัสดี
พันธ์สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พันธ์
อ้าว
ต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะคุยกันเรื่องเพลงดังหนังละครนะถามทั้งคู่เคยร้องเพลงประกอบละครภาพยนตร์ไหมน้องปุ้ย
เคยค่ะ จริงๆจริงๆเรียกได้ว่าปุ้ยเข้าในวงการโดยการร้องเพลงละครเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
มีตั้งแต่เรื่องลูกทาสสี่แผ่นดินหลายเรื่องมากเลย เพลงหนังก็ร้องค่ะ เมื่อดอกรักบานก็ร้องเพลงละคร แล้วก็หนังก็ส่วนหนังเป็นหนังผีเยอะพี่พันธ์
เสียงเรามันโหยหวนไง
โหยหวนนะคะพี่
เสียงเขาเย็นๆนะพี่
ไม่เขาเรียกเข้าถึงเพลง
นะอารมณ์ได้
เข้าถึงอารมณ์เพลง หนังผีในประเทศไทยเนี่ยไปฟังดูก็จะเจอคุณดวงพรเยอะมาก
เหรอ
ไม่ต่ำกว่า 5-6 เรื่อง
อาร์มแล้วครับ
น้องอาร์ม
ของอาร์มเคยร้องประกอบภาพยนตร์ครับประโยคสัญญารักษ์แล้วก็มีนอกจากละครเวทีต่างๆที่เราไปแสดงแล้วก็ร้องเพลงประกอบในละครอยู่แล้วด้วยอีกเรื่องที่ท้าทายคือชื่อเรื่องว่าอภินิหารกระบี่สามภพที่เป็นหนังจีนชุดที่มาฉายในช่อง
ด้วย
Workpoint ของเราครับ
ครับผม
จากเนื้อจีน
จีนเป็นไทย
ดนตรีจีนกลับมาเป็นเนื้อไทย
ว้าว
แล้วผมว่าพี่ปุ้ยก็คงรู้สึกเหมือนผมเวลาจะร้องเนี่ยมันต้องอินไปด้วยครับพี่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ยากไหมในความที่เป็นนักร้องเราผ่านบทเพลงมาหลากหลายพอมาเจอเพลงหนังเพลงละครมันยากสำหรับเราไหมฮะ
สำหรับปุ้ยยากค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนฟังเพลงแล้วจะต้องเห็นภาพละครและหนังทั้งเรื่องเลย เพราะฉะนั้นการตีความในเรื่องของเนื้อหา การจะถ่ายทอดเสียงอารมณ์ยังไงเนี่ยมันยากมากๆ แล้วก็ยิ่งถ้าเผื่อเป็นเพลงที่เป็นความรักความเศร้าเนี่ยเราจะต้องตีบทให้แตกจริงๆ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆค่ะ
เพลงที่ประกอบซีรีส์จีนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้องรู้ก่อนเลยว่าธีมของละครเรื่องนี้เขาจะ brief มาเลย ลี้ลับ แฟนตาซี สนุก และร้องยังไงให้มันลี้ลับแฟนตาซีและสนุก
เถิดเทิงอะไรอย่างเงี้ย
มันต้อง
ต้องทำกันบ้านเยอะนะใช่
ถ้ามันตลกด้วยมันต้องมีกลิ่น
ใช่ค่ะใช่
ไหมต้องทำกันบ้านพอสมควร
ใช่ครับมันต้องวางจุดกันเลยครับพี่หรือว่าเพลงที่อามบอกว่าอามร้องประกอบภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับก็จะต้องเป็นร้องเขาก็จะมาสรุปให้ฟังก่อนว่าเพลงนี้เป็นมุมมองของพระเอกร้องให้นางเอกนะ ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยพระเอกอายุ10กว่าๆนางเอก 40 ร้องยังไงให้รู้สึกแบบรักเธอแต่ขมขื่นสังคมมันบีบคั้นว่าเรารักคนอายุต่างกันอะไร
อู้
ต่างวัย
เงี้ยฮะ
ใช่
มันมีโจทย์เข้ามา
เห็นบอกบางทีไปในกองถ่ายด้วย
ใช่ ตอนนั้นน้องปุ้ยยังเด็กอยู่เลยนะคะ แล้วก็จำได้เป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยค่ะ ก็ได้โอกาสไปอยู่ในกองถ่าย ตอนนั้นเรื่องลูกทาสค่ะ แล้วเขาไปถ่ายที่วังแดง ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือเปล่า มันเป็นตึกเก่าอะค่ะ ซึ่งปกติก็ไม่ได้ให้คนเข้าไปง่ายๆ แต่เรามีโอกาสเข้าไปก็ได้เห็นบรรยากาศของการถ่ายทำที่มีความเป็นพีเรียดนะคะพี่เท่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพอะไรมากขึ้น เวลาร้องจะต้องใช้เสียงแบบไหน จะไปใส่ดีว่าก็ไม่ได้ลูกคอเยอะ
แบบพลัง
คือ
ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ไปในกองถ่ายไม่ได้ไปถ่าย
ไปนั่งดูเขาดูไปนั่งดูเขาถ่าย
ไปนั่งดูเขาถ่าย เพื่อไปซึมซับบรรยากาศ
ไปซึมซับบรรยากาศ
ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องเดียวนะคะพี่เท่งอีกเรื่องหนึ่งก็อีกเมื่อดอกรักบานตอนนั้นพี่ออฟเป็นผู้กำกับก็เข้าไปดูเขาถ่ายเลยน้องแต้ว
เหรอ
อ๋อแต้วณฐพร
เป็นนางเอกตอนนั้นนะคะก็คือได้เรียนรู้ก็เห็นว่าเขาแสดงยังไงตัวละครนางเอกเขามีความไร้เดียงสาหรือนิสัยยังไงเราต้องถ่ายทอดแทนตัวน้องเลยอะไรประมาณนี้ค่ะก็
ครับ
อันนี้คือทางทีมงานให้ปุ้ยไป
คือ ใช่ค่ะหนูไม่กล้าไปเองเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าเขาให้หนูไปนั่งดูเลยนั่งดูแบบนั่งอยู่งั้นนะนั่งดูเขาถ่าย
เหรอ ไม่ใช่ง่ายนะ
นะแต่ละขั้นแต่ละตอนมีความละเอียดมีความที่จะต้องวางแผนนะใ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ห้ออกมาดีด้วยนะครับ
ครับของอาร์มเหรอครับ
ของอาร์มยังไม่ถึงขั้นว่าไปนั่งในกองถ่ายครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อาร์มได้ร้องเพลงประกอบละครจีนบินไปที่กองถ่ายไม่ได้นะฮะแล้วก็เลยร้องที่ห้องอัดที่นี่เลย
ก็ต้องถอดคำแปลมา
ใช่ครับ
จากภาษาจีนเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยครับ
นี่อารมณ์ล่ะตอนแรกเราก็ต้องฟังที่เป็นเวอร์ชันจีนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟังอยู่หลายรอบไหม
ฟังอยู่หลายรอบก็ไม่เข้าใจครับเพราะฟังไม่ออก <laughs> แต่
ต้องมีการเก็บตัวที่เมืองจีนไหม
<laughs> ไม่ต้องครับพี่กินอาหารจีนแทน
เออ
ซึมซับความเป็นจีนครับแต่ก็เอาหลายๆความรู้สึกจากละครจากหนังตัวอย่างที่เขาส่งมาให้เราดูนะครับว่ามันต้องอารมณ์แบบนี้นะมันต้องมีความแฟนตาซีลี้ลับ
อืม อืม
มีแบบแอคชั่นก็มีนะตื่นเต้นก็ต้องมีนะฮะ
นี่ถ้าเผื่อเล่าเรื่องพวกหนังละครร้องเพลงอะไรเนี้ยมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่แบบโอ้ยาวเลยนะ
ครับ
ร้องเพลงไฟดับร้องเพลงผีแล้วไฟดับอะไรเงี้ยก็เจอนะพี่น่ากลัวมากเลย
ฮะ ต้องจุดธูปขอ
เป็นผีเขมร
โอ้โห
ใช่ หนังเป็นหนังผีที่ถ่ายที่คุกเขมรตัวจริงอะไรเงี้ยแล้วถ่ายอยู่ไฟดับปุ่มอะไรเงี้ยคือแบบโอ้มีหลายเรื่องมากเลยถ้าเล่ายาว
ครับ
เห็นบอกว่าคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดปีนี้เป็นทีมเพลงหนังเพลงละครเหรอครับ
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นแฟนๆของคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดนะฮะก็จะรู้อยู่แล้วว่าต่อให้เป็นคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็มีครบทุกรสชาติอยู่แล้วนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยยิ่งเราชูธีมขึ้นมาเลยว่าเป็นเพลงดังหนังละคร รอดูครับว่าจะสนุกมากขึ้นกว่าเดิมเข้มข้นกว่าเดิมขนาดไหนเพลงเพราะมีแน่นอนฉากที่เป็นละครเรียกเสียงฮา
ยังมีอยู่แน่นอน
ยังมีแน่นอนมาลุ้นกันว่าเอ๊ะหรือจะมีขนลุกด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีหลากหลาย
อ้าวที่เราพูดคุยกันเรื่องเพลงดังหนังละคร
ครับผม
รายการเพลงเอกก็มีเพลงเหล่านี้นะ
มีนักร้องหลายคนเอามาร้องกัน
มีเยอะด้วย ใช่มาร้องกัน
ครับผม
อ่ะวันนี้เรามีเพลงดังหนังละครครับจากรายการเพลงเอกมาให้ฟังครับผมนะฮะชื่อเพลงว่าคือหัตถาครองพิภพขับร้องโดยน้องพันธ์ครับผมหนึ่งผู้เข้าประกวดรายการเพลงเอกถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านสดับรับชมณบัดนี้เลยครับ
สองมือที่ดูนุ่มนวลอ่อนโยน สองมือที่ดูช่างบอบบางอย่างนั้น สองมือที่ดังไม่มีความสำคัญ คือสองมือที่ทำให้โลกหมุนไป แม้เพียงร่างกายนั้นเกิดเป็นหญิง แท้จริงหัวใจนั้นแกร่ง ยิ่งกว่าชาย ขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเดียวได้ ไม่มีความสำคัญ บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพันนา ทั้งชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอาจ ซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไกว เปลใส แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพจบสากล บันดาลโลกหมุนเวียนวนไปตามจิตใจ นำพา ให้เป็นไปตามต้องการ ทุกสิ่งเปลี่ยนแปรไปด้วยมือเธอเสกสรร ดังถ้อยคำประพันธ์ เปรียบเปรยพันนา ถึงชายได้กวัดแกว่ง แปลงจากอาจซึ่งอำนาจกำแหงแรงยิ่งกว่า อันมือไกวเปลไส แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพ จบสากล อันมือไกว เปลไส แต่ไรมา คือหัตถาครองพิภพ จบสากล
นี่คือบทเพลงคือหัตถาครองพิภพทั้งสองท่านก็คงเคยได้ฟัง
โอ้โหร้องได้เลยค่ะเป็นเพลงดังที่ทุกคนจะต้องร้อง
เหรอ คุ้นเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญครับวงดนตรีคุณพระช่วยออเคสตราจากรายการเพลงเอกก็จะมาอยู่ในคอนเสิร์ตของเราด้วย
โอ้
นี่
ค่ะ
แน่นอน
นะครับน่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับผมเอ้าบอกกันอีกทีฮะบอกข่าวอีกทีตอนนี้บัตรใกล้หมดหรือยังหรือยังไงจองที่ไหนกัน
ค่ะ
ก็อยากจะให้ได้มาชมกันกับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดตอนนี้บัตรใกล้จะหมดจริงๆแต่บัตรชมทางออนไลน์ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นรีบจองกันด่วนเลยครับ
ใช่ค่ะพิเศษสุดๆเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่ทุกท่านนะคะจะได้อิ่มเอมใจกับคอนเสิร์ตสุดประทับใจผ่านทางออนไลน์ด้วยค่ะสามารถรับชมทาง Live Streaming นะคะผ่าน Thai Ticket Major Live แล้วก็ชมสดๆอิ่มเอมกับบทเพลงไพเราะและความสนุกจากวัฒนธรรมอารมณ์ดีค่ะ
แน่นอนครับนำโดยพี่เท่ง เถิดเทิงพี่พัน พลุแตกสามน้าจำอวดครับน้าโย่งน้านงน้าพวงพี่ก้องสหรัฐพี่ปุ้ยดวงพรผมอาร์มกรกันและก็พี่แนนสาธิดาครับ
ค่ะจัดแสดงในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมนี้แล้วนะคะมีทั้งหมด 2 รอบการแสดงคือรอบบ่ายโมงและก็รอบ 5 โมงเย็นค่ะณโรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศชั้น 7 สยามสแควร์วันค่ะจองบัตรได้แล้วนะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ 02 262 3456 ครับ
ติดต่อกันได้เลยครับ
วันนี้นะครับขอบพระคุณครับน้องอาร์มและน้องปุ้ยครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่เท่ขอบคุณพี่พันธ์ค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับกับคุณพระช่วย
พักสักครู่ช่วงหน้ามาพูดคุยกับศิลปินแห่งชาตินักแต่งเพลงลูกกรุงเจ้าของนามปากกาเนรัญชรา